สนับสนุนโดย ดรแท็กออฟ คลินิกลบรอยสักอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก
ที่โรงแรม เอส ดี Avenue กรุงเทพมหานคร พรรคไทยภักดีจัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้ความเห็นชอบรายงานงบการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อบังคับพรรค และเลือกตั้งกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้ง โดยมีสมาชิกกว่า ห้าร้อย คนเข้าร่วม มีการจัดทำโพลกรณีบ่อนคาสิโน และพนันออนไลน์ถูกกฎหมาย ซึ่งผลโพล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วย นายแพทย์วรงค์เดชกฤษวิกรม ประธานพรรคไทยภักดี ประกาศแถลงการณ์จุดยืนพรรคว่า วันนี้ประชาชนได้ประจักษ์แล้วว่า รัฐบาลหลังการเลือกตั้ง เผยให้เห็นธาตุแท้ของพรรคการเมืองต่างๆ นิทานเรื่องดีลลับ การผสมพันธุ์ข้ามขั้ว ฝ่ายประชาธิปไตย ฝ่ายรัฐประหาร อนุรักษ์นิยม เสรีนิยม เป็นเพียงวาทกรรมก่อนการเลือกตั้งเพราะถึงที่สุดการเมืองในทำเนียบรัฐบาลและรัฐบาลล้วนยึดโยงกับผลประโยชน์เฉพาะกลุ่ม โจรปล้นชาติกลับมา ระบอบทักษิณฟื้นคืนชีพ กระบวนการยุติธรรมถูกทำลาย การคอร์รัปชันเชิงนโยบายกลับมาเฟื่องฟู นายแพทย์วรงค์กล่าวว่ารัฐบาลกำลังนำประเทศไปสู่สภาวะความเป็นรัฐล้มเหลว ปล่อยให้ผู้มีอิทธิพลอยู่เหนือกฎหมาย นโยบายที่หาเสียงไม่ทำ กลับเร่งรัดนโยบายที่ไม่ได้หาเสียง เพื่อเอื้อประโยชน์เฉพาะกลุ่ม ปล่อยให้กลุ่มทุนผูกขาดขูดรีด ปล่อยให้ทุนเทาขยายอาณาจักร ละเลยปัญหาปากท้อง ต้นทุนชีวิตของประชาชนสูงขึ้น หมูแพง ข้าวเปลือกราคาตกต่ำ แต่นโยบายกลับเน้นประชานิยม ที่สร้างภาระต่อประเทศในระยะยาวนายแพทย์วรงค์กล่าวว่าพรรคไทยภักดีมีปณิธานที่ยิ่งใหญ่ ต้องการอำนาจจากประชาชนเพื่อคืนประโยชน์ให้ประชาชน นำประเทศพัฒนา สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ วันนี้พี่น้องประชาชนผู้ร่วมอุดมการณ์มีจำนวนมากขึ้น ทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพ รวมถึงพี่น้องประชาชนในภาคส่วนต่างๆ ที่รักชาติรักแผ่นดิน พร้อมจะออกมายืนเคียงข้างความถูกต้อง เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ประเทศชาติต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ปราบโกงให้สิ้นซาก คดีทุจริตต้องไม่มีการลดโทษ และต้องเพิ่มโทษสูงสุดคือการประหารชีวิต คดีทุจริตประชาชนสามารถฟ้องเองได้ กาสิโนและพนันออนไลน์ต้องยุติ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ต้องยกเลิก นักโทษชั้น สิบสี่ ต้องติดคุก พรรคไทยภักดีพร้อมเป็นหัวหอก ชูธงนำประชาชน เพื่อต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ ด้านนางสาวกัญญาดา ณ หนองคาย หัวหน้าพรรคไทยภักดีกล่าวว่า ปัจจุบันฐานสมาชิกพรรคขยายตัวมากขึ้น พรรคทำงานคู่ขนาน ด้านหนึ่งตรวจสอบการใช้อำนาจการเมือง ด้านหนึ่งทำงานความคิด เปลี่ยนความคิดประชาชน ให้รักชาติบ้านเมือง รู้เท่าทันนักการเมืองฉ้อฉล นอกจากนี้พรรคกำลังระดมผู้เชี่ยวชาญร่างนโยบาย ทั้งนโยบายปราบโกง ค่าไฟราคาถูก โครงสร้างราคาข้าวที่เป็นธรรม เป็นต้น